อันหนึ่ง โอเคครับ สวัสดีครับ ผมอธิพงศ์โอภาสเกียรติกุลครับ ขอแนะนำ รถสกายแล็บ ของอธิพงศ์มอเตอร์ประจำจังหวัดอุดรธานี เป็นคนสร้างคนแรกในอุดรธานีเรา โรงงานของเราผลิต โดย ช่างผู้เชี่ยวชาญมาหลายสิบปี ฉะนั้น รถของเราเนี่ยแบบชุบชุบอย่างดีเลยเดี๋ยวตอนนี้เราชุบได้อย่างดีนะครับ การเชื่อมสังเกตดูได้ เราเชื่อมอย่างปานีตนะครับ ทุกจุดเลยแข็งแรงนะครับ ตัวถังรับประกันให้เป็นสิบปีไม่ต้องห่วงนะครับรับประกันสิบปี เออ ของเราเนี่ยเอาไปใช้งานได้ฉะนั้น เอ่อรับใช้งานรถสกายแล็บเป็นนี้เป็นรุ่นรถสกายแล็บรถชุบนะครับชุบโครเมียม เพื่อความสวยงามและทนทาน นะครับ เนี่ย สวยงามทนทาน ชุบอย่างดีเลย ฉะนั้น การที่จะใช้รถ ต้อง ใช้รถที่มีคุณภาพดูสังเกตดู การเชื่อมของเรานะครับพอรถอย่างเงี้ยเราเชื่อมอย่าง ปานีตเลยนะครับ ช่างเชื่อมเราก็เป็นช่างเชื่อมที่ มีประสบการณ์มานานปี เออใช้งาน ได้นะครับฉะนั้นรถของเราแข็งแรงครับเห็นดูดูดีว่า แข็งแรงมากนะครับการ โครงสร้างอะไรพวกนี้โครงสร้างของเราสร้างแบบแข็งแรง เหล็กก็เป็นเหล็กที่ว่า มีคุณภาพนะครับความหนา สังเกตดูเหล็กเนี่ย เป็นเหล็กที่มีมาตรฐาน นะครับ มี มีความ แข็งแกร่งนะครับฉะนั้น เเราเน้นเรื่องคุณภาพนะครับฉะนั้น ไม่ต้องห่วงครับ ขอบคุณที่ชมรายการของเราครับ
พาไปดูรถที่ประกอบเสร็จหน่อย
นี่นะครับ รถรุ่นสกายแล็บนะร้อยสามสิบซีซี รุ่นนี้รุ่นร้อยสามสิบซีซี ชาวบ้านชอบมากเพราะว่ากำลัง ขับขี่นี่แรง แรงมากนะครับ การขับขี่ทนทาน มีทั้งสตาร์ทมือด้วย สตาร์ทเท้า ก็มี ระบบไฟเรามีครบหมดนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้า เอ่อเป็นรุ่นทันสมัยที่สุดนะครับ ตลอดจนเรามี กระจก มองหลังให้สองชนิดเลยจะมองข้างบนข้างบนก็ได้ ข้างล่าง ก็ก็ดูได้ฉะนั้น มีกระจกมองหลังอย่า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 งมากมายนะครับที่จะให้ทุกท่าน เห็นไหมรถของเราสวยสวยขนาดไหนครับเราเวลาเราใช้เนี่ยเรายังห่อหุ้มพลาสติกไว้ เพื่อ อ ให้สวยงามแล้วก็ กันสนิมได้นะครับเนี่ยเราเราห่อหุ้มพลาสติกนะครับห่อหุ้มพลาสติก ไม่ให้มาตรฐาน เพราะว่า สินค้าเวลานี้ต้องให้มาตรฐานแล้วก็ให้ใช้แรงงานดีนะครับ แต่ กล้ารับประกันให้ได้นะครับเราเราเรายินดีนะครับ
ติดต่อที่เบอร์
สนใจนะครับติดต่อของเราอธิพงศ์ร้านอธิพงศ์มอเตอร์นะครับ ศูนย์ สี่ สอง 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 เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หรือ นี่ครับศูนย์ สี่ สอง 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 เจ็ด ศูนย์ เจ็ดครับ ในเวลาทำงานนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ